بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอพระเมตตาปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่าน ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ การที่ อัลลอฮฺตะอาลาส่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาที่นครมักกะฮ์ ใช้เวลาสิบปีเต็มในการที่จะเรียกร้องสู่อะกีดะห์ยึดมั่นในอัลลอฮ์เพียงองค์เดียว นะครับแล้วหลังจากนั้นอีกสองปีอีกสามปีจึงเข้าสู่กระบวนการเรื่องของ อะห์กามชะรีอะห์ นั่นก็หมายความว่าเรื่องการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับ อีกมุมกลับอีกมุมหนึ่งนั่นก็คือการตั้งภาคีหรือว่าชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชริกะบิฮิวะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชา อัลลอฮ์นั้นจะพร้อมที่จะอภัยโทษให้กับบุคคลที่ไม่ได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์จะ อัลลอฮ์จะไม่อภัยโทษให้กับใครที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์พร้อมจะอภัยโทษให้กับบุคคลที่ไม่ได้ตั้งภาคีต่อพระองค์ เพราะฉะนั้นการตั้งภาคีเป็นเรื่องใหญ่ แล้วการอินฮิรอฟหรือการ หันเหออกจากทางที่ถูกต้องหรือตั้งภาคีนั้น หรือชิริกนั้นนะครับมีสองประเภท เขาบอกอัชชิรกุ อัชชิรกุฟีรุบูบิยะติลละห์นาวอานีการตั้งภาคีในการสร้างของอัลลอฮ์เนี่ยมีสองประเภท คือจริงๆแล้วเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ที่สร้างเราเพียงองค์เดียวอัลลอฮ์สร้างโลกสร้างมนุษย์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้น แต่มันก็มี การตั้งภาคีเกี่ยวกับการบริหารงานของอัลลอฮ์การสร้างของอัลลอฮ์เช่นเดียวกัน แล้วเขาจึงบอกว่าชิริกประเภทนี้มีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งชิรกุตตะตีนนะครับเป็นการตั้งภาคี โดยตัดอัลลอฮ์ไปเลย นะครับชิรกุตตะตีนหมายถึงว่าบอกว่าอัลลอฮ์นี่ไม่ใช่พระเจ้าอัลลอฮ์ไม่มี นะครับตัดอัลลอฮ์ไปเลยว่าอัลลอฮ์เป็นว่าพระเจ้าที่สร้างโลกนี้ไม่ใช่อัลลอฮ์ เช่นเกี่ยวกับเรื่องของฟิรอูนนะครับฟิรอูนเนี่ย นะครับตัวอย่างของชิริกที่ว่าตัดอัลลอฮ์ไปเลยก็คือชิรกุฟิรอูนอัลลซีอัตตะละรุบูบิยะติซอฮิรัน คือการตั้งพระ คือฟิรอูนเนี่ยได้ตัดอัลลอฮ์ไปเลยว่าอัลลอฮ์ไม่มีนะ อัลลอฮ์ตะอาลาได้เล่าเรื่องของฟิรอูนบอกว่ากอละฟิรเอานุ นะครับ ฟิรอูนได้บอกว่า นะครับ วะมาร็อบบุลอาลามีนวะมาร็อบบุลอาลามีนไม่มีพระเจ้าอื่น ไม่มีพระเจ้าแห่งโลกนี้แล้วเขาก็อ้างตัวเขาเป็นพระเจ้า อันนี้เขาเรียกว่าชิริกรูบูบิยะห์ประเภทตะตีนนะครับ หมายถึงว่า บอกว่าพระเจ้าที่สร้างโลกไม่มี แต่เขาเป็นพระเจ้า นะครับเขา ให้เป็นให้ตายได้นะเหมือนกับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับมีคนบอกว่าถ้าคุณเป็นพระเจ้าคุณให้เป็นให้ตายได้ไหม เขาก็บอกเขาให้เป็นให้ตายได้เขาก็คือเอาคนมาหนึ่งคน แล้วจะให้ตายเขาก็ฆ่าทิ้ง เอาอีกคนมาอีกคนหนึ่งจะให้เป็นก็หมายความว่าเขาก็ไม่ฆ่ามันก็เป็น <laughs> นี่คือความคิดของฟิรอูน แล้วฟิรอูนเนี่ยปฏิเสธพระเจ้าเขาบอกว่าเขากล่าวกับฮามานแล้วก็ลูกน้องเขาบอกว่าให้ทำสะพานขึ้นไป ทำบันไดขึ้นไปบนฟากฟ้าไปดูที่ว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าอยู่ที่ไหน สรุปเขาก็บอก เมื่อเขาขึ้นไปไม่พบ นะครับแน่นอนมันก็ต้องไม่พบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าขึ้นไปได้แค่นี้เอง เขาก็บอกว่าไม่มีวะมาร็อบบุลอาลามีนไม่มีพระเจ้า อันนี้ก็ชิรกุตตะตีน อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือชิรกุตตัมซีนเป็นการ ยกตนเหมือนกับอัลลอฮ์นะครับยกตัวอย่างเช่นการ ตั้งภาคีของพวก นาซอรอนะครับซึ่ง ที่บอกว่าอัลลอฮ์นั้น เป็นซาลิซุสสลาซะเป็นหนึ่งในสาม ก็คืออัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้าอยู่แล้วองค์เดียวแต่ว่าพวกนี้อ้างคนที่ผู้ที่จะมาเป็นพระเจ้าเหมือนกันแล้วก็ชิรกุตตัมซีน เหมือนกับอัลลอฮ์ อ่าก็คือพระนางมัรยัมเป็นพระแม่เมรีแล้วก็นบีอีซาเป็นพระบุตร ก็คืออัลลอฮุซาลิซุสซาลาซะอัลลอฮ์เป็นหนึ่งในสามนี่ก็ตัมซีนนะครับเหมือนกับอัลลอฮ์เลย นายกฐานะของนบีอีซาเนี่ยเหมือนพระเจ้าเป็นพระเจ้าคือเป็นบุตรพระเจ้ามั่ง นะครับเป็นพระจิตพระอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาเรียกชิรกุตตัมซีน แล้วก็ อีกมากมายนะครับ เช่นชาวมายูซีเนี่ยนะครับได้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยมีสององค์ องค์หนึ่งพระเจ้าแห่งสร้างแห่งความดีและอีกองค์หนึ่งพระเจ้าแห่งความชั่ว นี่ก็คือเหมือนกันนะครับเลียนแบบพระเจ้า สรุปการตั้งภาคีเกี่ยวกับเรื่องรูบูบียะห์การบริหารจัดการการสร้างของอัลลอฮ์แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่ง ชิรกุตตะตีนก็คือตัดไปเลยเช่นฟิรอูนบอกว่าไม่มีพระเจ้านะครับเขาคือพระเจ้าเอง สองชิรกุตตัมซีนนะเหมือนกับพวก พวกนาซอรอเนี่ยบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นหนึ่งในสามก็คือ มีพระเจ้าหลายองค์นะครับมียกย่องให้นบีอีซาก็เป็นพระเจ้ามาพระแม่เมรีนางมารยัมก็เป็นพระเจ้าเหมือนกัน นะครับหรือพวกมายูซี ยกว่าพระเจ้ามีสององค์พระเจ้าแห่งความดีพระเจ้าแห่งความชั่วหรือกลุ่มอื่นที่บอกว่าพระเจ้านี้ของเขาที่สร้างโลกคือผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้านะครับ ในการตั้งภาคีเกี่ยวกับอัลลอฮ์ใน รูบูบิยะห์ของอัลลอฮ์ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของชิริกรูบูบิยะห์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์